สวัสดีครับมาพบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำโจทย์แข่งขันคณิตศาสตร์ม.ต้นนะครับ ข้อที่สี่แล้วนะครับอ่ะข้อนี้เคยเป็นข้อสอบของ Ijso มาก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสามยกกำลัง x ครับมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนห้า สามยกกำลัง y เท่ากับเศษห้าส่วนหก สามยกกำลัง z เท่ากับเศษสามส่วนห้าแล้วโจทย์เขาถามว่า x บวก สอง y บวก z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเขียนกันก่อนเลยนะครับว่าสามยกกำลัง x เนี่ยครับมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าอ่ะสามยกกำลัง y มีค่าเท่ากับเศษห้าส่วนหกแล้วก็สามยกกำลัง z จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนห้า นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอจัดให้ตรงกันหน่อยเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้ครับ เราก็กำหนดครับว่าสามยกกำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนห้าให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับอ่ะโจทย์เขาถามสามยกกำลัง x โอเคมี x แล้วถัดมาครับสามยกกำลัง y แต่โจทย์เขาถามว่า สอง y ครับเพราะฉะนั้นเราต้องการเปลี่ยน y ให้เป็น สอง y นะครับเราก็เลยต้องจับสมการนี้นะครับยกกำลังสองนะครับอ่าแล้วก็จับยกกำลังสองเข้าไปนะครับ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นครับมันก็จะได้เป็น สามยกกำลัง y แล้วทั้งหมดยกกำลังสองจะได้เป็นสามยกกำลัง สอง y จะมีค่าเท่ากับทีนี้ครับอ่ะยกกำลังสองแล้วก็แจกแจงเข้าไปเนาะ ห้ากำลังสองครับก็จะได้เป็นยี่สิบห้า ส่วนด้วยสองเท่ากับหกกำลังสองก็คือหกคูณหกจะมีค่าเท่ากับสามสิบหกนะครับแบบนี้ครับแล้วก็กำหนดให้มันเป็นสมการที่สองเลยนะครับ ทีนี้ครับอ่ะสามยกกำลัง z อ่ะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนห้าก็ให้เป็นสมการที่สาม โอเคไหมครับอ่ะโอเคทีนี้ครับ เราก็จับสมการที่หนึ่ง คูณกับสมการที่สองคูณกับสมการที่สามเลยนะครับอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสังเกตไหมครับว่าฐานเหมือนกันครับว่ามันก็คือเลขสามเหมือนกันนะครับ เลขสามครับคือฐานฐานเหมือนกันเมื่อฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังของเราเนี่ยจะจับนำมาบวกกันมันก็เลยจะเข้ากับ คำตอบที่โจทย์ต้องการใช่ไหมครับอ่ะโอเคเมื่อเราจับมันมาคูณกันครับจะได้เป็น สามยกกำลัง x คูณกับสามยกกำลัง สอง y คูณกับสามยกกำลัง z ก็จะมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนห้า เศษสี่ส่วนห้า คูณกับสมการที่สองนะครับก็คือเศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบหกแล้วก็สมการที่สามนะครับก็คือ สามเอ่อก็คือเศษสามส่วนห้านะครับ คูณกับเศษสามส่วนห้า อ่ะโอเคทีนี้เราก็คิดเลขนะครับ อ่ะทีนี้ครับเห็นไหมครับว่าฐานมันเหมือนกันครับคือเลขสามนะครับแสดงว่า เราก็สามารถรวบได้เลยนะครับเป็นสามยกกำลัง x บวกกับ สอง วาย แล้วก็บวกกับ z อ่าก็จะมีค่าเท่ากับ เศษสี่ส่วนห้าคูณกับเศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบหกคูณกับเศษสามส่วนห้าก็จะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ อ่าโอเคซึ่งเศษหนึ่งส่วนสามครับมันก็คือเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็เปลี่ยนครับเป็นเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลังหนึ่งนะครับเราแปลงเป็น สามยกกำลังลบหนึ่งได้ไหมครับ อ่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามเราจะแปลงจากเศษหนึ่งส่วนสามกำลังหนึ่งเป็นสามยกกำลังลบหนึ่งได้เลยนะครับ อ่าโอเคทีนี้ครับฐานมันเหมือนกันแล้วไงครับก็คือสามยกกำลัง x บวก สอง วาย บวก z จะมีค่าเท่ากับสามยกกำลังลบหนึ่งแล้วไง เพราะฉะนั้นครับเราก็สามารถ ฐานเหมือนกันเราก็ตัดฐานได้ครับมันก็จะเหลือแค่เลขยกกำลังใช่ไหมครับ อ่ะโอเคทีนี้เราก็เทียบแบบนี้เลยนะครับว่า x บวก สอง วาย บวก z จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง อ่ะโอเคเราไม่จำเป็นต้องไปหาว่า x เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับเท่าไหร่ z เท่ากับเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่า นี่ไงครับโจทย์ก็ถามอันนี้แล้ว จบเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตอบได้เลยนะครับว่าข้อนี้ตอบว่า x บวก สอง วาย บวก z จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง โอเคนะครับอ่ะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ